ปันลัน ไม่ร้อนปันไหนวันนี้ สวัสดีค่ะ สุริยา อะไรก็แซ่บแซ่บหมดนั่นแหละ เลย กล้องสวัสดีกตัญญูแม่ติ๋มสวัสดีเด้อทุกกตัญญู อยู่เจอดับปั๊บปะนะแม่ไก่ สิ้นจิต <laughs> สิ้นสุดปะนะ <laughs> อยู่ซื่อๆแน่สิน้องจอย ซื่อเด้น้องจอย อยู่ซื่อๆแล้ว คนรอเด้อลูกเจิญ กอดอบอุ่นจ้ะ นี่น้องเจี๊ยบคนสวยเด้อ แม่ไก่เสียงสนกอดกอดแม่บุญจ้า กอดเช่นกันจ้าแม่ไก่กอดกอดกัน น้องเจี๊ยบสวัสดีเด้อแม่สมบัติ ย่ากำลังรับชมค่ะขอบคุณหลายๆภาษาอังกฤษยายบอกจากนะย่า <laughs> อยากจะสื่อ ขางแม่นอีหลีแม่สมบัติ นี่ด้านข้างกับหอนก็ว่า เจี๊ยบกอดกอดเด้อแม่ไก่ แต่ว่าบ่ค่อยแดดปานใดมื้อนี้ว่านกับมื้อนี้ล่ะ เป็นครึมๆ ครึมๆ เต็มจอเลย อ้วนหลาย น้องกล้องสวัสดีกตัญญูแม่ติ๋มสวัสดีเด้อทุกกตัญญู สัญญาณกำลังเตือนคือว่าล่ะ
ลงไปกับไอแดนเด้
ลูกเฉินไปแล้ว กาแม่ไว้ใส่แม่บ่เห็น
เกิดอีกหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บ
สมบัติตรงนั้น คุณบนน้องเจี๊ยบสวัสดี ค่ะกอดกอด แต่ว่าบ่ค่อยแดดปานใดมื้อนี้ว่านกับมื้อนี้ล่ะเป็นครึมๆ ครึมๆค่ะขอบคุณค่ะ จอยจอย เลิกบ่มี แม่จำปานาทีกำลังรับชมค่ะขอบคุณค่ะแม่จำปาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มันน้องกับบ่มีฝนเลยย่า น้องบ่มีฝน กำลังรับชมค่ะขอบคุณค่ะ นี่ต้อนรับจ้า แม่จักสิเว้าหยังแม่ติ๋มบ่มีคนนี่ จอยจอย จอย อยู่สามมื้อสี่มื้อแดดบ่ ว่านก็มาครึ้มมื้อนี้ก็มาครึ้มนะ ครึ้มซื่อบ่ตกแหม ก็หายเบิดในบ้าน มันแม่นั่งอยู่เป็นชั่วโมงนึงแล้วมาแล้ว มาจอบเป็นบ่มาจอบมาหันบ่มา ทุกคนเด้อ ไม่เป็นหยังดอกลูกเจี๊ยบไม่เป็นไรดอกลูกเอ้ย บาดไปไสบุ มาจะไปเฮ็ดอิหยังมัน แม่สมบัติ ไหว้แม่ไก่ค่ะ คนภาษาอังกฤษไหว้แม่ไก่เด้อแม่ไก่ สวัสดีค่ะแม่ นคร อ่อนนุช เก่ง หัวใจสี ม่วง กดกอดหัวใจสีม่วงม่วง กตัญญูถึงคำก้องกอดกอดจ้า ขอบคุณค่ะแม่สมบัติขอบคุณมากมากค่ะ ดีค่ะ จนครับ หยุดสามมื้อสี่มื้อแดดบ่ ว่านก็มาครึ้มมื้อนี้ก็มาครึ้มนะ ครึ้มซื้อว่าตรงไหม น้อง คนหล่อย่า ตันยูบัดดีเด้อ บัดดีน้องคนหล่อ มาจอบพ่อพ่อเอิ้นเอาลูกชายไปอ่อนหลอด ลูกชายก็ไปน้ำแม่อ่อนหลอดโอ้ตาย ไปน้ำแม่เลยนะลูกนะ โทรศัพท์ใคร เสียก็ได้ เจี๊ยบ กี่นาทีแล้วลูก ว่าจักเตลูกกตัญญู การแปลเพื่อนอีก กิน ก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อจ้าจ้า ไปกินผัดนั่นนี่นะไปกินนั่นไม่ต้องเสียเงินนะ เนี่ย กินทอดไก่อย่างก็มีอ่อนทอดหมูทอดไก่ คน เก่ง สุขสันต์วันแม่ครับ สุขสันต์วันแม่เด้อแม่สมบัติ คุณน้องนี่ค่ะขอบคุณหลายๆน้องนี่ น้องนิสุดาคนสวย แม่ไก่มาแล้วแม่ไก่กำลังรับชม น้องนี่กดกด ค่ะแม่สมบัติ แม่สมบัติคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ มีฝนตกอยู่บ้านไปน้อง แม่ไก่ แม่ไก่สวัสดี กอดกอดแม่สมบัติ แม่ลายพลลายลับกำลังรับชมน้องนิ